น่ารัก ใบเฟิร์นควงนายให้กำลังใจเพื่อนซี้ติดขอบสนาม ตอกย้ำสัมพันธ์ชื่นมื่น อีกหนึ่งแก๊งเพื่อนสนิทกันสุดๆสำหรับใบเฟิร์นพิมชนกกับนักแบดมินตันทีมชาติไทยปอป้อ ทรัพย์สิรีแต้รัตนชัยที่บ่อยครั้งมักจะมีโมเมนต์ไปเที่ยวไปกินไปช็อปไปทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยๆ จนช่วงหนึ่งเกิดกระแสจิ้นสนั่นเป็นเหตุให้นางเอกสาวต้องออกมาเคลียร์ว่าแค่เพื่อน ล่าสุดตอกย้ำมิตรภาพดีๆสาวใบเฟิร์นก็ควงแขนหวานใจนายณภัทรเสียงสมบุญ ไปเชียร์ติดขอบสนามแบดเพื่อให้กำลังใจ ปอป้อในศึกการแข่งขันแบดมินตันไทยแลนด์โอเพ่น สองพันยี่สิบสาม แม้งานนี้จะพ่ายแพ้ให้กับเกาหลีใต้ไปอย่างหวุดหวิด หนึ่งถึงสอง เกมแต่กำลังใจดีๆ จากเพื่อนซี้ก็ทำให้ปอป้อไม่ท้อพร้อมเดินหน้าสู้ต่อในสนามถัดไป โดยเจ้าตัวได้เผยภาพพร้อมระบุข้อความว่า My Lovely Supporter ติดตามข่าวสารความบันเทิงเพิ่มเติม ฝากแฟนๆ ให้กำลังใจแอดมินและกดติดตาม Sbb Daily ขอบคุณมากสำหรับการรับชม